การป้องกันภัยแล้งและอุทกภัยด้วยดินซีเมนต์ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำได้แจ้งว่าฝายคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งตั้งอยู่ใต้สะพานห้วยซันอนุสรณ์ตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ตัวฝายได้เกิดชำรุดโดยพบว่ามีรูโพรงขนาดใหญ่ด้านใต้สันฝายทำให้ไม่สามารถเก็บกักน้ำในลำห้วยซันเอาไว้ได้ ส่งผลกระทบให้แหล่งน้ำต่างๆที่เชื่อมต่อกับลำห้วยซันตลอดจนแปลงเพาะปลูกนับกว่าร้อยแปลง ต่างก็พากันประสบกับปัญหาเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำเป็นอาณาบริเวณหลายตำบล โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรที่ประกอบอาชีพหลักด้วยการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อจัดส่งไปจำหน่ายในโมเดิร์นเทรดห้างเทสโก้โลตัส รวมถึงตลาดค้าส่งพืชผลทางการเกษตรภายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอีกหลายแห่ง ต่อมาเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้สั่งการให้นายชินกรแก่นคง นายอำเภอเมืองขอนแก่นให้เร่งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างเร่งด่วน โดยขอรับเงินบริจาคจากทุกภาคส่วนรวมเป็นจำนวนเงินประมาณ 350,000 บาท มีรายนามผู้ใจบุญที่ได้ให้การสนับสนุนดังต่อไปนี้ 1. บริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่จำกัดบริจาคเงินจำนวน 300,000 บาท 2. องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหันบริจาคเงินจำนวน 30,000 บาท 3. กำนันตำบลดอนหันบริจาคเงินจำนวน 20,000 บาท รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 350,000 บาท 4. บริษัท CP ขอนแก่นจำกัด ได้สนับสนุนสิ่งของจำเป็นต่างๆที่ใช้ในการปฏิบัติงาน ด้วยงบประมาณที่ค่อนข้างจำกัด แต่เป้าหมายที่ประชาชนจะต้องมีน้ำใช้เพาะปลูกภายในเวลาอันรวดเร็ว ด้วยเทคนิควิธีการที่ไม่ซับซ้อนและมีความยั่งยืน นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นจึงมีวิสัยทัศน์ด้วยการนำเอาเทคนิคดินซีเมนต์มาใช้ในการซ่อมแซมปรับปรุงในครั้งนี้ พร้อมกับได้มอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบดังต่อไปนี้ นายชินกรแก่นคง นายอำเภอเมืองขอนแก่นเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ นายภัทรพล ณ หนองคายเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านการออกแบบ นายวิรัตเหมะ นายช่างอาวุโสภาคสนามเป็นนายช่างผู้ควบคุมงาน กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหันและตลอดจนจิตอาสาทุกท่านเป็นหน่วยดำเนินการ โดยนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้กำหนดให้ดำเนินการแล้วเสร็จ สามารถเก็บกักน้ำได้ภายใน 10 วัน นับตั้งแต่วันที่เริ่มลงมือ โดยมีการดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่ 4 เมษายน 2567 พร้อมกับสามารถเก็บกักน้ำได้ที่ระดับความลึก 4 เมตร ซึ่งเท่ากับความสูงของฝายเดิม และพบว่าไม่มีการรั่วซึมแต่อย่างใด ฝายดินซีเมนต์แห่งนี้หากมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องจะสามารถใช้งานไปจนกว่าจะมีอาคารบังคับน้ำแบบถาวรมาแทนที่ พร้อมกันนั้นนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้เล็งเห็นว่า หากสามารถทำการผันน้ำจากแม่น้ำชีเข้ามาเก็บกักอย่างเต็มศักยภาพในลำห้วยซันที่มีความยาวกว่า 11 กิโลเมตร จะทำให้พี่น้องประชาชนนับหมื่นครัวเรือนมีปริมาณน้ำสำรองเอาไว้ใช้ในการเพาะปลูกการอุปโภคและบริโภคได้ตลอดปี 2567 รวมถึงปีถัดไปอีกด้วย หากมีการพัฒนาต่อยอดการกระจายน้ำเข้าไปในแหล่งน้ำธรรมชาติ 4 แห่งที่อยู่ใกล้เคียงก็จะได้ความจุเก็บกักน้ำเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อยเป็นจำนวน 3 ล้านลูกบาศก์เมตร ผลสัมฤทธิ์ดังกล่าวทำให้การดำเนินการรูปแบบนี้ ในอนาคตต่อไปจะเป็นโครงการนำร่องด้านงานซ่อมแซมปรับปรุงแหล่งน้ำขนาดเล็กที่ชำรุด ให้กลับมาใช้งานได้โดยเร็ว เพื่อให้เกษตรกรมีน้ำใช้ในการประกอบอาชีพการอุปโภคและบริโภค ตลอดจนช่วยรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลดปัญหาโลกร้อนฝุ่นละอองหมอกควันและผลกระทบด้านอื่นๆ การดำเนินการดังที่กล่าวมานี้ทำให้พี่น้องประชาชน ตลอดจนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบที่น้อยที่สุด ซึ่งสามารถดำเนินการคู่ขนานไปกับการจัดหางบประมาณโดยหน่วยงานภาครัฐที่จะนำมาดำเนินการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำแบบถาวรขึ้น ในอนาคตต่อไป ในช่วงฤดูฝนกลางปี 2567 ได้เกิดอุทกภัยเป็นเหตุให้ฝายห้วยสายบาทซึ่งเป็นฝายน้ำล้นที่ระบายน้ำออกจากหนองเลิงตั้งอยู่ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ได้ถูกกระแสน้ำกัดเซาะพังทลายเสียหาย ถึงแม้จะมีการปรับปรุงซ่อมแซมอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถเก็บกักน้ำเอาไว้ได้ ต่อมาในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน 2567 นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ทราบเรื่องพร้อมกับเล็งเห็นถึงผลกระทบที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมและการอุปโภคบริโภคในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดมหาสารคามซึ่งมีราษฎรมากกว่า 3,000 ครัวเรือน จึงได้ทำการมอบหมายให้ 1. นายชินกรแก่นคงนายอำเภอเมืองขอนแก่น 2. นายภัทรพล ณ หนองคายตัวแทนจากมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ 3. นายธนาศักดิ์ร้อยพานายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี 4. กลุ่มเครือข่ายฝายพระธรรม ผู้ทำการซ่อมแซมฝายด้วยดินซีเมนต์ทั้งหมดได้ลงพื้นที่เพื่อพิจารณาโดยใช้หลักการและแนวทางเดียวกันกับฝายห้วยซันในการดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงตัวฝายด้วยดินซีเมนต์ให้ฝายห้วยสายบาทสามารถใช้เก็บกักน้ำได้โดยเร็วที่สุด โดยใช้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรีในการดำเนินการในครั้งนี้ เพื่อให้ราษฎรในเขตพื้นที่ทั้งสองจังหวัดประมาณ 3,000 ครัวเรือนที่ตั้งถิ่นฐานอยู่รายรอบอ่างหนองเลิงจะได้มีน้ำในการประกอบอาชีพทำการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคโดยไม่เดือดร้อน ทั้งยังคงรักษาสภาพแวดล้อมให้คงเดิมที่สุดเพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ มีการออกแบบปรับปรุงตัวฝายโดยให้มีพื้นที่ระบายน้ำได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ผสมผสานกับธรรมชาติเดิมที่มีอยู่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ รวมทั้งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ได้อย่างลงตัว